เมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลก พระองค์ทรงพักในวันที่ 7 เมื่อพระเจ้าทรงให้พระบัญญัติ10ประการแก่อิสราเอล พระองค์ทรงสั่งให้พวกเขาพักผ่อนในวันที่ 7 ด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันสะบาโตที่พระเจ้าทรงกำหนดให้ในพระคัมภีร์เดิมนั้นคือวันที่ 7 โดยเริ่มจากยามที่ตะวันตกดินในวันศุกร์ และสิ้นสุดลงยามที่ตะวันตกดินในวันเสาร์ ชาวยิวยังคงเฉลิมฉลองวันสะบาโตตามเวลานี้ วันสะบาโตได้ถูกทำให้สมบูรณ์ในพระเยซู ดังนั้นข่าวดีก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องทำตามวันสะบาโตในพระคัมภีร์เดิม แต่นั่นไม่ได้ทำให้เราควรที่จะพูดว่าต่อไปนี้เราสามารถทำงานทุกๆวันได้ การที่พระเจ้าทรงพักในวันที่ 7 นั้นยังคงเป็นบทเรียนที่ทรงพลังให้แก่เรา การพักผ่อนเป็นพระพรที่เราได้รับจากพระเจ้า เราควรจะมีความสุขในการพักผ่อนให้มากขึ้น และเราควรจะใช้เวลาเพ่งมองที่พระเจ้าให้มากขึ้น